บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั้นไง ปะการัง
แต่ส่วนสูงต่ำกว่ามาตรฐาน
Happy Birthday ไอ้พุง พุย
Happy Birthday แก้มยุ้ย
Birthday นะขาสั้น
Happy Birthday นะต่อหม้อ เวลาถึงปุยเหรอ นึกถึง นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่แกเคยร้องให้พวกเขาฟัง เขาชอบมากเลยมันกินใจเขามากเลย เขาฟังแล้วเขาน้ำตาจะไหล นั่นก็คือเพลง
ร้องค่ะ
ไข่พะโล้ กินกับแกงกะหรี่อยากกินกล้วยบวชชีก็แบบ นึกถึงปุยเหรอ
เล็ก
นึกถึง ลายมือสวยฟุดฟุดอ่ารู้เรื่องมากโคตรรู้เรื่อง
เวลานึกถึงปุยเหรอก็เออ นึกถึงการ์ตูนอ่ะปุยชอบดูการ์ตูนแบบ ซึ่งเขาไม่ชอบดูเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่อง
เวลานึกถึงปุยอะเหรอ มันชอบกินอะแต่ว่าที่ที่เคยแกล้งมันนะ ก็ เค้กช็อกโกแลตอะ
โอ้ยเหรอนึกถึงร้านอาหารแม่งรู้หมดทุกร้านเลยร้านไหนอร่อยร้านไหนไม่อร่อย
Happy Birthday ปุยขอให้ปุยมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่ะปีนี้ก็อายุสิบแปดแล้วขอให้ปุยสอบเข้าคณะที่ปุยอยากเข้า แล้วก็มหาลัยที่ปุยอยากเข้า ขอให้ได้เข้าเกษตรนะ แล้วก็รักผมนานๆ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำ
โอ้ย Happy Birthday นะ
เกิดขึ้นเมื่อไร
มีความสุขมากๆ
เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
เขากับแกก็อยู่กันมาหกปีแล้วเนาะเออ เวลาอยู่กับแกอ่ะเขาโคตรมีความสุขเลยอ่ะ
หรือจะเป็นในตอน
เราอยู่กันแบบน่าจะเหมือนกันอยู่แล้วอ่ะ
ที่คุณต้องนอนเสียใจ
ขอให้แกเจอคนดีๆแล้วก็รักกับแกไปนานๆ
หรือว่าตอนที่เราต้องไกล
เข้ามหาลัยไหนก็ขอให้เข้าได้แล้วกันนะเจอกันที่จุฬาจ้ะ
มันทำให้ฉันได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
Happy Birthday ปุยแกก็สิบอายุสิบแปดแล้วเนาะเออ
และตอนนี้ ในเวลานี้
ถึงเขาแกจะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเออก็แต่ก็รักมากนะเว้ย
เลือนเลยมานานเป็นปี
ขอให้แกสอบติดคณะที่แกชอบ
ให้ดวงดาวเป็นเหมือนพยานว่า
เออ
ขอสัญญา
Happy Birthday ไอ้อ้วนก็
ว่าจะรักเพียงคุณ
อายุ ยี่ห้าแล้ว
ว่าจะรักแค่
เอ้ยไม่ใช่ อายุสิบ
คุณ
สิบแปดแล้วก็ขอให้
ว่าจะรักแค่
ผอมผอม
คุณเท่านั้น
ขอให้
นะ แสนนาน
เออมีความสุขมากๆอะแล้วก็สอบติดคณะที่แกอยากเข้า
ก็จะรักเพียงคุณ
ก็ส่วนเรื่อง
ก็จะรักแค่
ความรักแกก็เออมา
คุณ อยากจะมีแค
ปรึกษากับเขาเออแกก็
่คุณ
อย่าเพิ่งคิดมากตอนนี้เว้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แกจะเข้ามหาลัยอ่ะเออเดี๋ยวแกเครียดอะไรอย่างเงี้ยเออเอาตรงนี้ให้ผ่านไปก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องความรักแกก็ไม่ต้องคิดมากอ่ะเออ
คนเดี คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ
ก็เป็นห่วง
เมื่อมีคุณเข้า มาชิดใกล้
Happy Birthday ปุยก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วมีความสุขมากนะเป็นเด็กดีของป๊าป๊ามาม้ากินเยอะๆแบบนี้ตลอดไปเข้ามหาลัยดีๆนะ
ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บ หนาว และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมา
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ปิดเลยนะ
Happy Birthday นิ้วก้อยสั้น เวลานึกถึงนึกถึงกระเป๋าดินสออ่ะแบบมีทุกอย่างเลย แล้วเขาอะก็ชอบทำของแกหายอ่ะ แล้วก็ไม่ซื้อคืนด้วย แล้วก็ยืมแกตลอดเลย อย่างเงี้ยเออ
ขอให้มีความสุขแล้วก็วันเกิด ปีนี้ขอให้ได้มหาลัยดีๆเอ็นติด แล้วก็อย่าทะเลาะกับ ครอบครัวบ่อยนะแล้วก็ รักแกมากนะเว้ยคบกันมาตั้งหกปีอะ แล้วอยู่ๆก็จะ จากกันแล้วอะมันก็ใจหายใช่ปะ อย่างนี้มีหลายอย่างเลยจะบอกแกอะแกเป็นเพื่อนที่ดีมากนะเว้ย คือแบบเวลาเขาไม่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแกก็ช่วยเขาตลอดเลยอะแบบไม่เคยแบบ อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยพูดไม่ถูกอะนั่นแหละแกก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะ เออก็จริงจังไม่เคยแบบด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้ใจแกอะมีเรื่องอะไรเขาก็บอกแกได้หมดอะไรอย่างงี้ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ เขินอืมก็ขอให้แกอะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันเนอะ แล้วก็เจอเพื่อนดีๆอย่างเขานะเออไปละบ๊ายบาย
วันจันทร์ฉันคอยดูอังคารก็คอยดู ดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพาหรือหัดว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่ เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลือนลาง เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกทนมิถุนาว่างเปล่า อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ ไม่ฉันก็ไม่รู้ อีก กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
เฮ้ยทำท่าการอารมณ์กัน สามสี่ สามสี่
แกบอกมันดิว่าขอโทษที่พูดเป็นผู้หญิงเอาแกพูดเขาไม่เสีย ดีดีมาดิ
เฮ้ยแก ขอโทษนะเว้ยที่แบบ มาล็อกเกตโดยที่ไม่มีแกอะแต่แกก็รู้จุดประสงค์ใช่ป่ะว่าทำไปเพราะอะไรแกก็ได้ดูแล้วแกก็ได้รู้แล้วเออ แล้วก็ ไม่ต้องขอบคุณพวกเขาเยอะนะเว้ยขอบคุณคนที่คิดแผนเนี้ยพี่เมย์พี่ก๊อฟน้องเจนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ เออก็ขอให้ปีนี้แกมีความสุขละกัน
รักแกนะ
เธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งเหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีแรงเหมือนคนหลงทางพบคนรู้จักเหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้เธอขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน เธอยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้แต่ไม่รู้เธอขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้ ว่ารักคืออะไร No ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร